นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เรียนง่ายแล้วก็ทำได้ทันทีเลยแค่คือเราสอนแค่ครั้งเดียวทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนบีบีหน้าตัวเองก็ยังไม่เคยทำค่ะ ไม่เคยรับบริการที่ไหนเลยดูสิเนี่ยทำเหมือนกับมีมืออาชีพอะทำเหมือนคนที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย อาจารย์สอนแบบละเอียดมาก สอนวิธีการลงน้ำหนักมือการหมุนนะคะ แนะนำให้ทุกคนมาเรียนเลยนะคะ เรียนไปดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะ สวยหล่อกันทั้งบ้านไปเลย
คุณนกหัวไวมาก ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะมาเรียนแค่ไปดูแลตัวเองแค่นั้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว เรียนไปอะว่าจะไปทำธุรกิจความงามใช้ห้องรับแขกของตัวเองอะรับลูกค้า เพราะว่าจะลาออกจากงานประจำ
หลุมสิวก็จะจางหายไปได้ด้วยนะคะโอ้ยทุกคนและที่สำคัญนะทุกคนเห็นป้าหน้าเราเลี้ยวกระชับลงเนี่ยนะเฮ้ย
เรียนกับเราที่ The Magic Academy เราพร้อมให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจความงาม แม้ไม่มีหน้าร้านก็สามารถรวยได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่
The Magic Academy.